เรื่องสั้นหักมุม จากหนังสือสมุดปกดำกับใบไม้สีแดง ผู้เขียน วิน เลียววาลิน เรื่อง ดวง พิมพ์ครั้งแรก นิตยสารลลนา ฉบับ 445 กรกฎาคม 2534 เขาใช้เวลา1 ปีในการค้นหาสมบัติของหลวงอรรถวุฒิไพศาล1 ปีเต็มที่ค่อยๆบรรจงรื้อกระเบื้องหลังคาออกมาทีละแผ่น ไม้แปไม้จันทีละชิ้น รื้อแล้วตรวจดูอย่างละเอียด เมื่อไม่พบอะไรก็กองไว้ที่มุมหนึ่ง จากนั้นก็รื้อไม้ขื่อ คราวฝ้า ตะปูทุกตัวกองเป็นพะเนินอยู่ที่สนามหญ้า วันแล้ววันเล่า ชิ้นแล้วชิ้นเล่า เขาทำงานคนเดียว ในเดือนแรก เขาพบสร้อยไข่มุกเก่าแก่เส้นหนึ่ง ซ่อนอยู่ในรอยบากของไม้ตรง เดือนที่3มีมรกตน้ำดี15 เม็ดกระจายอยู่ที่ผนังไม้ ทำให้เขาคิดว่าคลำมาถูกทางแล้ว แต่หลังจากนั้นเขาไม่เคยพบอะไรอีกเลย เมื่อตัวบ้านถูกรื้อจนเหลือแต่โครง เขาก็หันไปขุดดินทั้งในและรอบตัวบ้าน ดินทุกจุดถูกขุดออกมาลึกร่วม2 เมตร ขุดแล้วถม ถมแล้วขุดที่ใหม่ต่อไป สนามหญ้าทุกส่วน กอไม้ดอกทุกหย่อมถูกขุดคุ้ยกระจุยกระจาย ศาลาริมน้ำถูกรื้อออก เมื่อตอนที่เขาขายคฤหาสน์และที่ดินผืนนี้ให้ผมนั้น สิ่งที่เคยถูกเรียกว่าคฤหาสน์แทบไม่มีอะไรเหลือ นอกจากโครงเสาและคานทิ้งไว้เท่านั้น โครงการโรงแรม5 ชั้นของผมกำลังจะเริ่มสร้างขึ้นที่นี่ ที่ที่เคยเป็นสมบัติของหลวงอรรถวุฒิไพศาล ผมไม่เคยเชื่อเรื่องที่ว่ามีสมบัติจำนวนมากเก็บไว้ณที่ใดที่หนึ่งในคฤหาสน์หลังนี้ ตามที่อธิกรณ์บอกผม ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเพื่อนของผมคนนี้ถึงบ้าได้ถึงขนาดนี้ เอาละ เอ็งคงไม่มีวันเข้าใจ ถ้าข้าไม่เล่าเรื่องทั้งหมดให้เอ็งฟัง เขาพูดกับผมในเย็นวันหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์หลังจากที่ผมตกลงซื้อที่ดินผืนนี้ต่อจากเขา เมื่อเดือนกุมภาปีก่อน ข้าไปเยี่ยมป้าที่นอนป่วยอยู่ที่บ้านแถวท่าพระจันทร์ แกอยู่คนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลย ยกเว้นข้าคนเดียวนี่แหละ ข้าเห็นแกท่าจะป่วยมาก ก็เลยอยู่เฝ้าไข้เสียหลายวัน ช่วงที่แกอาการดีขึ้นนั้น เราได้คุยกันนานหลายๆเรื่อง เรื่องในอดีตทั้งเพ จนในที่สุดไม่รู้ว่าทำไม แกก็เล่าเรื่องหลวงอรรถวุฒิให้ฟัง หลวงอรรถวุฒิก็คือเจ้าของคฤหาสน์ที่เหลือแต่ซากหลังนี้แหละ คุณหลวงนี่เป็นคนสมัย 60-70 ปีก่อน ตายไปร่วม20 ปีแล้วมั้ง สมัยนั้นแกรวยมาก มีตำแหน่งสูงมากด้วย พอแกอายุได้50 กว่า ลูกเมียก็ตายหมด ได้ยินว่าตายเพราะโรคระบาด เหลือแต่หลานชายสติไม่ค่อยเต็มเต็งคนหนึ่ง ป้าข้าสมัยนั้นทำงานเป็นคนรับใช้ประจำตัวคุณหลวง รับใช้จนถึงวันที่คุณหลวงป่วยตายไป ก่อนตายแกเรียกหลานชายซึ่งตอนนั้นอายุได้10 กว่าขวบเข้าไปสั่งเสีย แกบอกว่า แกเก็บซ่อนสมบัติทั้งหมดที่สะสมมาตลอดชีวิตในคฤหาสน์ มีทั้งเพชรนิลจินดา ทองสารพัด แต่ไม่รู้ว่าเป็นโชคร้ายหรือ แกไม่ทันบอกตำแหน่งที่ซ่อนของสมบัติทั้งหลาย ก็หมดลมไปเสียก่อน แล้วป้าของเอ็งรู้เรื่องนี้มาได้ยังไง ผมถามขัดขึ้น แกแอบฟัง เพราะอยู่ในห้องติดกัน แล้วยังไงต่อ หลังจากคุณหลวงตายไปไม่นาน ป้าก็ลองรื้อห้องต่างๆดู แต่ไม่พบอะไรเลย ในที่สุดก็ละความพยายาม แต่ถึงยังไงป้าก็ยังเชื่อว่าสมบัติพวกนั้นมีจริงแน่นอน แกรู้ได้ยังไง แกว่าคนใกล้ตายพูดความจริงเสมอ สมบัติพวกนั้นมีมากนักหรือ เท่าที่ป้ารู้มา มันเป็นเพชรนิลจินดาที่หลวงอัดเก็บสะสมมานานหลายสิบปี คิดเป็นเงินตอนนี้ไม่น่าต่ำกว่า30 ล้านบาท ผมผิวปากหวือ มากอย่างนั้นเชียว เขาพยักหน้า กระดกเหล้าเข้าปากก่อนเล่าเรื่องต่อไป ข้ายอมรับว่าข้าเอาเรื่องนี้ไปคิดอยู่หลายวัน มันมีอะไรบางอย่าง คล้ายกับเป็นสังหรณ์ว่าสมบัติพวกนั้นยังคงอยู่ในนั้น ข้าเริ่มด้วยการแวะไปดูคฤหาสน์หลังนั้นก่อน เจ้าของบ้านต่อจากคุณหลวงก็คือหลานชาย ท่าทางปัญญาอ่อนของแก ซึ่งอยู่คนเดียวมานานแล้ว และวันๆก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากเที่ยวสำมะเลเทเมาไปตามเรื่อง ข้าเข้าไปหาบอกว่าเป็นเซลแมนจากบริษัทกำจัดปลวก ข้าบอกเขาว่าบ้านเก่าๆแบบนี้น่าจะทาน้ำยากันปลวกสักหน่อย จะได้อยู่ได้อีกนาน เขาแสดงท่าอึดอัด ข้าจึงบอกว่าทางบริษัทยินดีสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่าง ส่วนหนึ่งก่อนฟรี ต้องไปตื้ออยู่2 ที เขาจึงยอมให้เข้าไปดูในบ้าน ตัวคฤหาสน์ดัดแปลงมาจากโรงทำน้ำแข็งในสมัยก่อน เดิมเจ้าของเป็นคนจีน พอกิจการทำน้ำแข็งไปไม่รอด เลยขายให้คุณหลวงในราคาถูก แกก็เลยมาดัดแปลงเป็นคฤหาสน์ ตัวโครงสร้างเป็นไม้กับคอนกรีต มีห้องอยู่ราว20 ห้องได้ หลังคาปั้นหยา ส่วนศาลาริมน้ำนั้น แกมาสร้างทีหลัง ผู้เล่าหยุดคิดครู่หนึ่ง วันนั้นเมื่อข้าเข้าไปดูในห้องนอนเก่าของหลวงอรรถวุฒิ สังเกตเห็นที่ฝ้าเพดานมีรอยสีกระเทาะออกนิดนึง พอเข้าไปดูใกล้ๆเอามือลูบดู ปรากฏฝ้ามันผุเข้าไป เจอช่องไม้เล็กๆซ่อนอยู่ พอเอานิ้วล้วงเข้าไปดึงออกมา ปรากฏว่าเป็นสร้อยคอทองคำเส้นเล็กๆเส้นหนึ่ง นี่ขนาดตรวจดูแบบไม่ตั้งใจนะยังเจอสร้อย ถ้าขุดดินดูอาจจะเจออะไรต่อมิอะไรอีกก็ได้ ตอนนั้นข้าสังหรณ์แล้วว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ในโครงสร้างคฤหาสน์แน่ วันต่อมาข้าเอาสร้อยเส้นนั้นไปให้ร้านทองดู เขาบอกว่าเป็นแบบเก่านี่ เป็นลายสมัยรัชกาลที่ 5 เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้ว แล้วเอ็งทำยังไงต่อ ผมถาม ข้ากลับไปที่นั่นอีกหน เจรจาหว่านล้อมให้หลานชายคุณหลวงขายคฤหาสน์หลังนี้ให้ ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่นาน เขาจึงขายมาให้ในราคาสูงลิบลิ่ว แต่ข้าก็ยอมเพราะมั่นใจว่าจะต้องได้คืนมาหมด เอ็งน่ะมีฐานะดีอยู่แล้วจะเอาเงินมากมายไปทำอะไร เงินทองก็เหมือนความรักโว้ย ยิ่งมีมากยิ่งอุ่นใจ คำพูดนี้เขาเคยกล่าวหลายครั้งหลายหน คนทั่วไปมักคิดว่าเขาพูดเล่น มีแต่ผมเท่านั้นที่รู้ว่าเขาหมายความตามนั้นจริงๆ ชีวิตวัยเด็กของเขาคลุกคลีกับความยากลำบาก เคยชินกับความหิวโหยที่ใกล้ชิดกับความตายมาบ่อยครั้งนัก มีแต่คนที่รู้รสชาติของความจนอย่างถึงไส้ จะไม่ยอมกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกเป็นอันขาด เขาไม่กลัวความจน แต่ก็ไม่ต้องการอยู่ใกล้ชิดมันอีกต่อไป ผมเพียงแต่ประหลาดใจอยู่อย่างเดียว ปกติเพื่อนผมเป็นคนมองการไกล และเขาก็มักจะถูกเสมอ แต่ครั้งนี้เขามั่นใจในตัวเองมากเกินไป หลังจากขุดสมบัติมา1 ปี เขาก็ยอมแพ้เมื่อพบว่าคฤหาสน์ไม่เคยถูกใช้เป็นที่ซ่อนสมบัติของหลวงอรรถวุฒิไพศาล เขามาหาผมเมื่อ3 อาทิตย์ก่อน เสนอขายที่ดินผืนนี้ให้ผม เพราะได้ยินว่าผมกำลังหาที่ก่อสร้างสำหรับโครงการโรงแรมของผม หลังจากที่ไปดูสถานที่มาแล้ว ผมก็ตกลงใจซื้อ เพราะที่ดินผืนนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เหมาะที่สุดสำหรับทำโรงแรม อะไรทำให้เอ็งเลิกค้นหาเสียล่ะ ผมถาม ทำไมเหรอ หลังจากที่ข้าเริ่มคิดว่าถ้ามันจะไม่ได้เรื่องแล้ว ก็เลยกลับไปหาหลานชายคุณหลวงอีกครั้ง พามันไปร้านเหล้า มอมเหล้ามันจนเมาแล้วค่อยถามมันดู มันแย้มพลายออกมาจนได้ว่า สมบัติของหลวงอรรถวุฒิน่ะมีอยู่จริง ใส่ในหีบซ่อนอยู่บนขื่อใต้หลังคา แต่ถูกมันขายเอาเงินไปกินเหล้าเล่นการพนันจนหมดเกลี้ยงนานแล้ว ผมหัวเราะ เป็นอันว่าเอ็งไปช้าไปหน่อย ถ้าช้าไปหน่อยอย่างเดียวคงไม่เท่าไหร่ ที่น่าเจ็บใจก็คือถูกมันหลอกเข้าเต็มที่นะสิ อะไรนะ คนฉลาดอย่างเอ็งถูกคนปัญญาอ่อนหลอก เชอะ ปัญญาอ่อน ไอ้เวรนั่นฉลาดกว่าที่ใครๆคิดเสียอีก เห็นท่าทางมันโง่ๆอย่างนั้นเหอะ รู้ไหมว่าวันแรกที่ข้าเจอสร้อยทองในห้องนอนนั้นน่ะ เป็นเพราะไอ้นี่ตั้งใจให้ข้าเห็นและหยิบไป มันเป็นคนเอาสร้อยทองนั้นวางล่อข้าไว้ มันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าข้าเป็นใคร แล้วไปหามันทำไม ผมอ้าปากค้าง มันรู้ได้ยังไง มันคงสงสัยว่าอยู่ดีๆ ทำไมถึงมีใครก็ไม่รู้สนใจในตึกเก่า สภาพโทรมแบบนั้น เลยตามไปสืบดู พอเห็นนามสกุลเหมือนกับป้าข้า เลยเดาเรื่องถูก มันก็ไม่โง่นะสิ ความจริง มันคงตั้งใจจะขายคฤหาสน์อยู่แล้ว พอรู้ว่าเอ็งหวังมาหาสมบัติ เลยเอาสร้อยทองเส้นนั้นล่อทิ้งไว้ แล้วไอ้มรกต10 กว่าเม็ดนั่นกับสร้อยพวกนั้น ก็ทิ้งเอาไว้ให้ข้ามีกำลังใจค้นหาต่อไป เจ้าเล่ห์นัก เขากระดกเหล้าแก้วสุดท้ายเข้าปากก่อนลาผมไป โครงการโรงแรมของผมสร้างเสร็จใน 22 เดือน ล่าช้ากว่ากำหนดถึง1 ปีเศษ เพราะเดิมทีผมตั้งใจจะสร้างแค่5 ชั้น แต่ในตอนสุดท้ายผมเปลี่ยนใจ สร้างเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งสูง 20 ชั้นแทน เนื่องจากผมได้เงินทุนเพิ่มมาในนาทีสุดท้าย ขณะที่เราขุดดินเพื่อทำฐานรากโรงแรมนั้น วิศวกรพบว่าฐานรากเดิมของคฤหาสน์ที่ดัดแปลงมาจากโรงทำน้ำแข็ง เป็นฐานรากแผ่แบบแพ โดยใช้ไม้ซุงตอกลงไปในดินแผ่ออกเท่าขนาดตึก และตลอดแนวที่ดินริมน้ำมีไม้ซุงฝังอยู่ติดต่อกันเป็นกำแพงกั้นดิน ระยะเวลา 60 ปีไม่ได้ทำให้ไม้สักหลายร้อยต้นเหล่านี้ผุกร่อนไปเลย เพราะมันอยู่ใต้ดินตลอดเวลา ผมขายไม้สักเหล่านี้ไปได้ทั้งหมดในราคา 120 ล้านบาท เป็นทุนที่ผมได้เพิ่มมาเปล่าๆ ซึ่งมากกว่าราคาที่ดิน คฤหาสน์ และสมบัติที่หลานชายหลวงอรรถวุฒิไพศาลถลุงไปทั้งหมดรวมกัน จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสั้นเรื่องดวง หากท่านชอบ กรุณากดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ